เร็วๆสิ
อ้าวรองเท้า
เอาวางลง
ถือไว้ให้
เอออันนี้มันเข้าได้
สาธุไปไหนมาครับวันนี้
บาง
พนมมือด้วยคุยกับพระ
ไปดำนาครับ
นี่คืออะไร
ดาบครับ
อ้าวนี่แล้วเอาอะไรมาฝากอาจารย์นี่อะไร
ปืนครับ
โอ้นี่ตอนนี้นี่ตอนอาจารย์เด็กๆเคยเล่นนะเนี่ยอย่างเงี้ย นี่ก็ปืนกลเลยเนี่ยนะโอ้โหเข้าท่าเนี่ยนี่ใครทำให้เนี่ย
การทำเองอ่ะ
โอ้โห
ฮะ
ก็เดินการทำเอง
เอาให้มันหล่นนะ
โอ้โห เนี่ยยิงได้ด้วย เข้าท่าไป
หล่นนิดนึงไปยัดเข้า
เนี่ย เข้าท่า เนี่ยในป่าเขาเล่นกะเหลี่ยงปืนกะเหลี่ยง
ตรงโน้น
ปืนกะเหลี่ยงเด็กกะเหลี่ยงเล่น หยุดนะ อ้าวสองอันเลย
จริงๆแคบ
ไปยิงกับแม่แป๊วนะคนละอัน
เอาไว้ทำอะไร
ไปถ่ายเครื่องสูบน้ำกำลังทำงานอยู่
ใส่ที่
อย่างที่ผมว่าไหมสวมได้พอดีไหม
ต้องยัดครับ
ก็ยัดยังไงก็